พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับเป็นฤดูร้อนนะครับ แต่ว่ามีฝนตกนั่นเองใช่แล้ว นี่คือเสียงฝนตกครับผม อ่าเช้าแล้ว หกโมงเช้าถือว่า พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่า โอ้โหตื่นมาทำงานเลยเหรอ อย่างเจ๋งนะดูดิ เป็นไง ไหนเรามาดู บรรยากาศฝนตกดีกว่านะนี่ก็ เฮ้ยชุดเปียก ยิบหายชุดเปียกใช่ปะเนี่ย เฮ้ยอ่าร่ม เฮ้ยเหมือนแดดออกนะแต่ฝนตก เรามีร่มในติดตัวปะ ทำไงจะมีร่มวะ <laughs> ฉันนั่งอยู่กลางสายฝน ลม ลมก็ไม่มี เออนาย
Sarandi Eva.
มันซื้อร่มที่ไหนวะ
Monzio Su. Maju? Vondilio Sani.
เอ อมันก็มีคนมานั่งกับเรานะ เฮ้ย มันมีร่มว่ะ <laughs> แล้วเราเอาออกมาไงวะ มันจะเป็นไข้ปะวะ มันมีไหม แบบค่าความเป็นไข้อะไรพวกนี้ ไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกเศร้าอะตอนนี้ ในระหว่างที่รอเวลานะเดี๋ยวเราหลบฝนแป๊บนึง ขอนั่งกับเจ๊คนนี้ ขอนั่งเลยนะครับ หลบฝนนะฮะไม่มีร่มครับ เออ ใช่ใช่ฉันก็ไม่มีร่มอะค่ะฉันก็เลยมา นั่งอยู่ตรงนี้นะค่ะ อ่าขอนั่งเป็นเพื่อนด้วยนะฮะได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวมึงจะลุกลุกไปไหนเอ้า มันนั่งแป๊บเดียวเองเหรอ ไปไหนวะ เฮ้ยเราสามารถซื้อ อ่าซื้อแบบ ไปให้คุณผู้หญิงได้ปะ ได้ปะ เย้ย เจ๊ไปไหนอะผมตั้งใจซื้อมาให้เลยนะ เออ ฉันกดตรงนี้ก็ได้นะคะ อ้าว เฮ้ย <laughs> เจ๊มันพังนี่กินอันนี้ เอาให้ยังไงวะ อ่าผมไม่ได้จีบนะผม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 เห็นผมนี่ผมเลือกนะผมเลือกนะฮะยังยังไม่จีบครับยังยังไม่ใช่คนนี้ฮะ ขอขออนุญาตครับอ่าปิดตัวนิดนึงฮะ เขินอะไรวะนะ <laughs> เขินยาวด้วยนะ โคตรสู้ชีวิตอ่ะ ในขณะที่ฝนตกอ่ะนะโอ้ฉันเล่นมายากลนะนะ กวาด กวาดแป๊บนึง อ่า คุณดูนะนี่มันไง ไม้ผมหายไปไหนง่ะเดี๋ยวผมเสกอีกนะอ่าเป็นไงผมเสกได้ด้วยนะโอ้สุดยอด ไม่มีลูกค้าเลยแฮะ วันนี้ฝนตกแย่จังเลยอ่ะอ่า รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับผมก็เลยมีอารมณ์แบบว่า สุนทรีในการวาดรูปนะครับ โอ้ดูรูปผมดิครับ เป็นไงครับพี่นี่เลยครับ บรรยากาศฝนตก
Ah.
อ่าเป็นไงฮะ เป็นริมหาดครับ นี่เป็นไง สนใจไหมครับรูปนี้ครับผมขายนะเฮ้ย โอ้โหปล่อยไว้ไม่ได้เลย
Red.
มีการคุยต่อด้วยเหรอสกายมอน
Grahamo.
Um,
เอ่อ
Finatula?
ใจเย็นๆนะ
Hmm.
แหมปล่อยไม่ได้เลยกำลังบินโดรน ผมขายไม่ได้เลยครับไม่มีคนมาแถวนี้เลยนะครับ
Latte. Huh?
Ulamalu.
อุ้ยสกายมอนมีเพื่อนว่ะ
Oh.
เอาว่าในวันที่ฝนตกเขาได้มีเพื่อน
<laughs> Wow.
โอ้โห
Von.
Montmi.
Maji.
La Vilgeles.
Boni.
โอ้โห
Kenshana. Grahamo.
ติ่งจ้านา
Militant Sante.
อ่าปล่อยเขาคุยกันไป
Siron Tirano Datu.
นี่แหละมันคืออีเวนต์ปะ
Nine.
มาพบปะกันเหรอ อุ้ยโหลูกค้ามาแล้ว อุ้ย ฉันจะไปนั่งไหนอะทีเนี้ยโอ้ยปวดหลังเหลือเกิน อุ้ย ตรงไหนมันมีร่มบ้างนะเอาแหละนั่งตรงนี้แล้วกันนะ เออ มีเสียงดนตรีแล้ว อุ้ยคนนี้น่ารัก
Yes, last Yes.
เอออากาศมันส่งดีนะครับพี่ครับ เออดีก็บ้านายเอ้ย ฉันว่านะ ไอการที่มันมีอีเวนต์ตรงเนี้ยนะ ฉันไม่เห็นมันมีอะไรเลยดิ เออผมก็ว่าอย่างนั้นฮะ เออ ผมก็มาเหมือนกันนะฮะแบบว่า ไม่รู้เลยว่า ผมมาทำไมฮะตรงนี้ยินดีฮะที่ได้พบเจอนะพบปะผู้คนนะ ขอบคุณครับ เหมือนตัวเราจะหิวแล้วโต๊ะมีตั้งเยอะแต่นั่งกินกับคุณคุณป้าว่ะ SGUYMON นายเป็นคนแบบ สุดยอดเลยว่ะ อุ้ย เจ๋งเป้งเลย นี่ปล่อยให้แบบมันเล่นเองนะ
Siating.
เดี๋ยว
Hoptinu Togu.
กูทำอะไรอะ
Leonix. Supinu.
กล่าวสุนทรพจน์เหรอ
Zentera Cribble Crunch.
อ้ายตัวเปียกเลยสินะวันนี้ ขอกลับมาเล่นคอมหน่อย ดูเหมือนว่าจะต้องทำงงทำงาน หรือหาความรู้นิดนึงวันนี้ เล่นหุ้นเลยเหรอ ใช่ปะ อุ้ย เล่นหุ้นเลย เอาวะ อย่างเจ๋ง ถึงขั้นเล่นหุ้นเลยเว้ย ไอ้หมอนี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสครับ วันก่อนฝนตกนะ อันนี้ก็ ซึ่งเรามีภารกิจแล้วแหละ เราจะไปโซนที่มี ความริมหาดกันตรงนี้นะ ไม่ใช่ริมหาดดิ เป็นแม่น้ำแหละ จริงๆผมคงต้องซื้อรถแล้วแหละ แล้วก็ส่วนจักรยานน่ะ ไม่น่ามี <laughs> หรือว่าเรายังเดินไม่หมดวะ อาจจะมีขายที่ห้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นปะเกมนี้ เราจะเดินไปยังไงอะ ก็จะมีทางแบบว่าทะลุไปได้แบบ ไวอะนะ ไวขึ้น โอเคฮะ ก็ดูเหมือนว่าจะ ค่อนข้างที่จะลัดทางมาได้ ได้ไวพอสมควรเลยนะ ไอการที่ลอดอุโมงค์ใต้ดินนั้นนะฮะ ก็มาโผล่ที่ ที่เราอยากมานี่แหละ ริมน้ำนะ ดูด้านนู้น ว้าว เป็นเหมือนคลองเหรอ แม่น้ำผวัง มันจะมีอะไรให้เราได้เล่นบ้างปะตรงเนี้ย เราคาดหวังการตกปลานะริมน้ำ ใช่ไหม เออ การตกปลานะฮะ อันนี้มี วิจุดตกปลา เอาว่ามาดิ Go fishing ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวมึงจิบมาจากไหนวะ จุ๋ม เอาว่ะ SGUYMON ตกปลาวะ มาถึงก็เก้าโมงยี่สิบครับ ตกปลาฮะ ยิ้มยิ้มแย้ม มันจะได้ปลาจริงเหรอวะ โอ้โห มันต้องกดอะไรอ่ะ อ๋อ เราตกปลาได้ขยะเหรอเนี่ย อ่ะ เอาใหม่นะ ปึ๊บ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้แบบเสียตังค์ ใช่ปะ จ่อม รู้สึกสบายใจจังเลยการตกปลาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ สบาย ฟรีดอมมาก อ่ะ มาดูกันตัวนี้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกูตกได้อะไรอ่ะ แป๊บนึง ที่หายเต็มจอเลย อย่าบอกว่าฉลามนะ SGUYMON นายคอนเทนต์อีกแล้ว เออมันคือปลาฉลามครับผม โอเค เราทำอะไรได้บ้าง
Grama.
เก็บเข้ากระเป๋าก็ได้นะ
La Mangsi.
อ่า
Manitoba.
เก็บเข้ากระเป๋าดิ ยัดฉลามไว้ในกระเป๋าไอ้บ้า ดูดิ ตกได้ฉลามครับ ฉลามที่รู้จักกันในนามเจ้าแห่งท้องทะเล จงระวังอาฟันอันน่าสะพรึงของมันให้ดี แล้วเราทำไงกับมันได้บ้างอ่ะ อันนี้แหละ เฮ้ยแร่กลายเป็น กลายเป็นเนื้อไปแล้วเหรอแวะมานี้นิดนึงน้านายเป็นอะไรมาลูกดอกปะล่ะ เออถอยไปหน่อย สร้างความสนุกคึกคืนให้ชีวิตนิดหนึ่งเราได้ฉลามมาเราเริ่มน่าจะเครียดนะ ฮึบ เออเราอยากทำอ่ะ นี่เป็นไง อย่างเก่ง นี่นายนายเดินเองนะ นายจะไปไหนเนี่ย นายจะตกปลาอีกรอบเหรอ ติดใจเลยสิ <laughs> SGUYMON ติดใจว่ะ ป่ะโอเค หืม ผมได้อะไรมาอุ๊ย
Colano. Fabrismo. Gransi Don Movi. Yavish.
คุยเรื่องปลา โอ๊ยอวดปลา
Quima Vintorbapti?
อวดปลา
Krinsterminta.
โอ้กูไม่อวดฉลามวะ
Ibin.
กูน่าจะอวดฉลามเมื่อกี้ว่ากูไปแล่เนื้อแล้วเนี่ย โอ้ยสองหนุ่มคนนี้
Yationi.
โอ้ย
Rani. Mina.
ปลานี่มันกระจอกมากเลยครับผม นะ
Heyo, Puyo, Mayo.
อะไรอ่ะ
Chemigrama. Heyo, Puyo, Mayo.
ตอนนี้ต้องการที่จะกินนะ โอเค
La la la.
อ่าขอไม้หนึ่งครับ เฮ้ยโห ให้มาอย่างเยอะเลยไส้กรอก ตรงป๊อกกี้ปะเนี่ย ไม่น่าใช่วะน่าจะเป็นฮอทดอก
Chemigrama. La Mangsi.
Yes, Bondelo Carlo twenty-two, yes,
Manituba. Oh. La Clay.
Jindelo Carlo Trumbull, yes, yes.
Ha!
มันเป็นอะไรที่เพราะมากเลยครับผมแฮอึนคังผมชอบเสียงคุณมากเลยครับแบบโอ้ยแบบสุดยอดไปเลยแบบใช่ครับโอ้โห
Joyaleo. Lelane.
คุณนี่
Makipsi.
เอา เครื่องนี้มันว่างอะครับ ผมขอแจมหน่อยได้ไหม
Yes,
ผมเรียนมานะ
Bondelo Carlo twenty-two, yes,
เดี๋ยวผมขอเล่นด้วย อ่า
Kindelo Carlo Trumbull, go, yes,
Can't see so bile.
yes, Now, la la. Let you be two, get dressed, you love twenty-two, yes.
แล้วเราสามารถแบบว่า วาดรูปตรงนี้ได้ปะ เฮ้ย ค่าเฟรมเหรอ ค่าอุปกรณ์
La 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 la
ป๊าดโอ้โหเล็กไปป่ะ
la la la.
เหมือนจะเล็กไปป่ะตรงเนี้ย ชึบฮึบชึบ เสริมทักษะหน่อยก่อนการวาดรูป
Yes,
ระบายสี
Bondelo Carlo twenty-two,
อืมมันก็สวยดีนะยังไม่ได้วาดเลย อืม เยี่ยมจริงเลยนะ ผลงานของเราเนี่ยนะ ลงแป๊บนึง มึงระบายอะไรวะนะ <chuckles> เฮ้ย เฟรมอยู่ข้างล่าง อ่า ใช้ได้เหมือนกันนี่นะ อุ๊ย เป็นกระต่าย เอาไปขายได้ปะเนี่ย เสร็จแล้วสิ ไหนดูสิ เฮ้ย สามารถขายได้ด้วย เอาไปขายดิ มา ตั้งขายกันเลยสำหรับผลงานนี้ฮะ กระตุย เฮ้ย ทำอะไรน่ะ โอ้โห เจอทุกงวดเลย นี่ผมก็ทำเป็น แต่คือ ระบายอารมณ์ก่อน อุ้ย ไอ้บัดซบเอ้ย เฮ้ย ไม่พัง ไม่พัง แค่ต่อยเฉย รอดไป เอ๊ะ มีหลายจุดที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ ก็ ตามรับชมกันได้เลยฮะ ใช่ไหมเจ๊ คนนี้น่ารักนะ รักปะ อุ๊ย อ่า เป็น โอเค เหมือนจะหมดวันแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ ก็ขอสิ้นสุด part นี้ไปแล้วกัน แค่นี้แล้วกันนะฮะ เจอกัน part หน้าครับ อาริงาโต อืม รอซะด้วยเรา